ร้านส้มตำกระจอกกระจอกเก่าๆแบบนี้เนี่ยนะ สกปรกอ่ะ
แกทำไมมันเหม็นปลาร้าขนาดนี้เนี่ย แกไม่ได้ล้างครกเหรอฉันบอกให้แกล้างครกได้ไง มาแล้วจ้ะแม่พริกจ้ะ
เดี๋ยวดิดพริกให้แม่เลยนะ
ได้จ้ะ
เออฝน
จ๋า
ทำไมหนูมาช่วยแม่ขายของอยู่แบบนี้ล่ะ ทำไมไม่อยากไปแต่งตัวสวยๆอยู่ในห้องแอร์เย็นๆทำงานออฟฟิศกับเขาบ้างเหรอลูก
โหแม่ก็หนูไปเรียนอยู่กรุงเทพมาตั้งนานอะไม่ได้อยู่กับแม่ตั้งหลายปีอะแล้วก็อีกอย่างนะแม่หนูก็เรียนจบแล้วด้วยหนูก็อยากมาช่วยแม่ขายของจะได้อยู่ดูแลแม่อย่างนี้ไปตลอดเลย ดีไหมจ๊ะ
ก็ดีนั่นแหละลูกแต่แม่กลัวลูกอาจจะอายคนอื่นเขา เมื่อเป็นแม่ค้าขายส้มตำอยู่แบบเนี้ย
ทำไมหนูต้องอายด้วยล่ะแม่ไม่ใช่ว่าเพราะว่าพวกนี้หรอที่ทำให้หนูเรียนจบมาได้ถึงทุกวันนี้อีกอย่างอ่ะหนูก็เบื่อกรุงเทพแล้วด้วย ยังไงอ่ะหนูก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้นหนูจะอยู่กับแม่ตลอดไปเล
<laughs> จ้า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 อยู่ก็อยู่
ย ไปช่วยกันจัดร้านเถอะวันนี้เดี๋ยวเพื่อนหนูจะมาอุดหนุนด้วยนะ
อ้าวเหรอ
ใช่จ้ะ
ได้งั้นเดี๋ยววันนี้แม่จะตำส้มตำให้อร่อยสุดฝีมือเลยเพื่อเพื่อนของลูกเลยนะ
ได้จ้ะแม่
ช่วยแม่เด็ดพริกก่อน
ได้ได้ได้
เอาปอกมะละกอก่อนนะ
โอ้ยร้อนอะแกเมื่อไหร่จะถึงวะ
แก location มันบอกว่าถึงแล้วนะ
เฮ้ยเราอยู่ตรงไหนวะ อ้าวนั่นไงแก
นี่ไงแก มามามา
โอ้ย
เป็นไงบ้างแกหลงทางกันป่ะ
ไม่เห็นต้องถามเลยแกนี่รู้ไหมว่าพวกฉันนะขับรถวนไปวนมากว่าจะถึงแกเนี่ย
เออนี่กะว่าจะขับรถกลับแล้วเนี่ย
ทำไมแกมาอยู่ โอ้ทำไมมาอยู่กันดารขนาดนี้วะ
ไกลก็ไกลกันดานก็กันดานอ่ะ
นี่พวกแกจะยืนคุยกันอีกนานไหมเนี่ยฉันร้อนมากเลยรู้ไหม นี่ฝนทำไมแกอยู่กันดารขนาดนี้เนี่ยแล้วร้านแกอยู่ตรงไหนเนี่ยฉันไม่ไหวแล้ว
มามามานี่ไงแกร้านฉัน
ไหน ร้านส้มตำกระจอกกระจอกเก่าๆแบบนี้เนี่ยนะ สกปรกอ่ะ
แก ฉันกินไม่ได้หรอกอ่ะมันสกปรกแล้วมันก็เก่าด้วยอ่ะ
นั่นสิ
ฉันก็นึกว่าเป็นร้านแบบห้องแอร์เย็นๆสบายๆแกไปกินร้านอื่นกันเถอะ
กลับดีกว่า
ลองชิมก่อนฝีมือแม่ฉันน่ะอร่อยมากเลยนะลองชิมแล้วพวกแกจะติดใจมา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 ลองก่อน
โอ้ย ฉันไปก่อนนะ
โอ้ยมาเถอะมาเร็วๆมา
แกหิวไม่ใช่หรอ
โอ้ย ไม่เอา
นั่งนั่งนั่งแกนั่ง
โอ้ยร้อนนะแก
นี่ฝน ฉันถามแกจริงๆเถอะนะ เรียนจบตั้งปริญญามา แต่ว่าแกมาขายของร้านส้มตำเล็กๆอย่างเงี้ย แกไม่อายคนอื่นบ้างเหรอวะ
เออนั่นน่ะดิ เป็นฉันนะ ฉันอายคนอื่นเขา นี่แกไม่เห็นหรอ พวกเราเนี่ยแต่งตัวก็ออกจะสวย ทำงานดีๆในกรุงเทพ ห้องแอร์เย็นๆสบายๆ ไม่ต้องมาอยู่ที่กันดารกันดารสกปรกอะไรแบบเนี้ย อี
ฉันชอบอยู่แบบนี้ละแก ได้อยู่ใกล้แม่ ทำงานที่ฉันชอบ อีกอย่างนะ ของอยู่บ้านอะเงินเหลือเยอะแยะจะตาย
ฉันว่าที่ฝนพูดเนี่ยมันก็มีส่วนนะแก พวกเราเนี่ยถึงจะทำงานได้เงินเดือนเป็นหมื่นก็จริง แต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็เยอะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าห้อง ค่าเช่ารถ เอ้ยไม่ใช่ค่าเช่ารถ ค่าผ่อนรถ นั่นไหนจะค่าเช่าผู้ชาย หมายถึงค่าเช่าต่างๆนานา เครื่องประดับไหนจะค่ากิน ค่ากาแฟทุกวันอีกอะแก วันเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่ไง
เยอะเนาะแกเนี่ย
เอาดูสิฉันต้องสวยอะ
เอาเหอะหน่าแก สั่งอาหารดีกว่า หิวไม่ใช่เหรอ
แล้วแกมีอะไรกินบ้างล่ะ
เนี่ย เท่าที่ดูอะ
มีส้มตำปลาแซลมอนไหมอะ
เวอร์ไปแล้ว
เอาก็ฉันชอบกินปลาดิบนี่หน่อ
แกจะไปให้เขาตกจากไหน ในคลองหรือไง
เอางั้นเอาเป็นตำแตงปลาร้าแทนปลาดิบก็ได้
โคตรแตกต่างเลย งั้น ฉันเอาตำปลาร้าก็ได้ เอาแบบแซ่บๆเลยนะ
แต่ฉันเอาตำไทยอะแก แต่แกล้างโคกให้ฉันหน่อยนะตำแบบแยกกันอะไม่ให้ปนปลาร้าฉันเหม็นปลาร้า
ได้แกเดี๋ยวฉันจัดให้นะ
อ๋อ
รีบๆไปนะหิว
เออ
อุ๊ย
ฝ้ายแกนี่อาการหนักนะ ต้องแยกครกเลยเหรอ
ก็ฉันเหม็นปลาร้า
อ๋อ
ช่างมันเถอะ
ที่เป็นปลาดิบละกินเอากินเอา
กินได้ไหมวะแก
ก็เคี้ยวๆแล้วก็กลืนน่ะ กินไปเถอะ
อ่ะแม่ ต่อไปส้มตำปลาร้าโอเคจ้ะ เรียบร้อย ตำไทยจ้ะแม่
ได้หรือยังเนี่ย
มาแล้วมาแล้วแก อันนี้
โอ้โห
ตำแตงของแก นี่ตำปูปลาร้าเดี๋ยวของแกฉันไปเอาให้นะ
อุ้ย น่ากินว่ะ
เฮ้ยน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยอยากชิมแล้วอะ
อ่ะ นี่ตำไทยต้องล้างครกก่อนของแกไม่ใส่ปลาร้า
โอ้
แจกอาวุธ
ลองชิมดู
ฉันชิมเลยนะหน้าตาเนี่ยน่ากินมากเลยไม่คิดว่าร้านแบบดู
บ้านนอก
ไกลความเจริญอย่างเงี้ยจะทำของน่ากินขนาดนี้ชิมก่อน
ชิมดิชิมดิ
อื้อหือแก
เป็นไง
อร่อยยังไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้แกลองกินเลย แม่แกทำอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยจังหู
ป๊าดคือเป็นแต่แซ่บแต่ว่าไม่เคยกินตำปลาร้าแซ่บปานนี่มาก่อนเลยโอ้ย
เดี๋ยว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 
อะไร
ไหนมึงบอกมือคนกรุงเทพไง
ก็กรุงเทพ
เมื่อกี้พูดอะไร
กูฝึกมาจาก YouTube
เออ
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอวะแก
ลองดิมึง
ลองชิมดูแก
อร่อยใช่ไหม <laughs> อร่อยอร่อยอร่อย
แกทำไมมันเหม็นปลาร้าขนาดนี้เนี่ย แกไม่ได้ล้างหกเหรอฉันบอกให้แกล้างหกได้ไง
ฉันล้างแล้วนะแก
เนี่ยฉันไม่ไหวแล้วฉันขอไปอ้วกก่อนนะพวกแกอีเหม็นมากเลยอะ
อ่ะไฟอ่ะ
อะไรวะ
อีบ้า เป็นอะไรของมันวะ นี่ฉันไม่ใช่เพื่อนเนี้ย แต่ว่ามันกระแดะสักหน่อย
ว่ามันเหรอ
ว่ามึงเนี่ยแหละทำไมไม่สอนเพื่อนเลยฮะ
สอนให้มันกระแดะนะ
เออ
งั้นเดี๋ยวฉันไปช่วยแม่ที่หลังร้านก่อนนะ
จ้า
ถ้าจะเอาอะไรเพิ่มก็เรียกฉันได้นะ
ได้
น่ารักจะฝนขอบใจมากจ้า
ไป ไม่เป็นไรมันไม่กินเรากินเอง
กินเองก็ได้โอ้ย
ไหนชิมดิ
กระแดะเอ้ยแค่นี้ก็ทำไปกินไม่ได้ ขอมาว่าหน่อยมันไม่อยู่
ตำไทยก็อร่อย
อร่อยไม่กลิ่นปลาร้าตรงไหนเนี่ยไม่มีกลิ่นปลาร้าสักนิดเดียวมันบ้าหรือเปล่าวะสงสัยเนี่ยมันจะมีปัญหาที่โพรงจมูกแน่เลย
กินเข้าไป พูดมากจริงเนี่ย
มันก็มีปัญหาที่โพรงจมูกแน่
ทำไมอ่ะ
เชื่อฉันสิ
มันเป็นหวัดเหรอ
ดมแล้วก็เป็นปลาร้าเหมือนบ้าหรือเปล่า ของอร่อยมันบอกว่าเหม็น บ้าไปแล้ว
ทำไมมันเหม็นนี้วะ โอ๊ย ใครโทรมาตอนนี้วะเนี่ย ฮัลโหลแม่ อะไรนะ แม่ป่วยเหรอ แล้วหนูจะไปหาเงินที่ไหนจากแม่ ตอนนี้หนูก็ไม่มีด้วยอะแม่เงินเดือนหนูก็เพิ่งใช้ไปหมดเลยเองอะ จ้ะแม่ ถ้ายังไงเดี๋ยวหนูลองยืมเพื่อนก่อนนะ จ้ะแม่
อร่อย
มันไม่กินโง่จริง
กินหมดเลยเหรอเนี่ย
อืม
เป็นไรอะทำหน้าเหมือนตูดเลย เหม็นปลาร้าเหรอ
แก ฉันขอยืมตังค์แกหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีว่าแม่ฉันไม่สบายแล้วฉันต้องใช้เงินด่วนเลยอ่ะนะแกเดี๋ยวฉันมีแล้วฉันจะคืนให้
ยืมฉันเหรอ โอ้ยแกจะบ้าเหรอฉันก็พูดอยู่ว่าพวกเราถึงเงินเดือนเป็นหมื่นก็จริงแต่ว่าค่าใช้จ่ายนั่นนู่นนี่มันก็เยอะมันจะเป็นค่าเช่านู่นค่าเช่านี่แต่อีกอย่างนะฉันน่ะเดือนเนี้ย ซื้อผู้ชายหมดไปแล้วอะ
นี่ไงฉันเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
โอ้โหก็นิดนึงอะแก เอองั้นเดี๋ยวฉันอิ่มพอดีเลยอะฉันไปรอที่รถก่อนนะ เออจ่ายให้ด้วยนะเพื่อนเดี๋ยวเดือนหน้าใช้รอเงินเดือนออกก่อน วันนี้น่ารักไปก่อนนะ
ไอ้ป๊อกไอ้
แก
ไม่ต้องมามองหน้าฉันเลยแกก็รู้ว่าฉันน่ะมีหนี้บัตรเครดิตอยู่ตั้งหลายใบฉันก็ยังไม่ได้จ่ายเหมือนกัน อิ่มแล้วเดี๋ยวฉันไปรอที่รถนะ ไปละไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกรอด้วย
เป็นไรแก
เครียดนิดนึงอ่ะแก
อ่ะแก เอาเงินของฉันไปรักษาแม่แกก่อน มีเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืน
แกรู้ได้ไงอ่ะ
ฉันได้ยินแกคุยกับแม่อ่ะ
แล้วแกมีเงินเหรอ
อืมฉันอยู่ที่เนี่ยฉันไม่ค่อยได้ใช้อะไรหรอก ฉันก็ทำงานเก็บเล็กผสมน้อยไปเนี่ย มีเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืนนะ
อืมฉันขอบใจแกมากนะ
จ้า ไม่เป็นไร
เพื่อนกลับไปหมดแล้วเหรอลูก
ใช่จ้ะแม่ เหนื่อยไหมจ๊ะแม่
ไม่เหนื่อยจ้าว่าแต่เราเถอะไม่อยากจะกลับไปทำงานที่กรุงเทพแบบเพื่อนๆเขาบ้างเหรอ
โหแม่ อยู่นี่แหละ อยู่บ้านเรา กินฟรี อยู่ฟรี สบายจะตาย ถ้าไปอยู่กรุงเทพนะ ก็ต้องเสียค่าห้อง ค่านู่นค่านี่เยอะแยะไปหมดเลย อีกที่สำคัญนะ ได้อยู่ดูแลแม่ด้วยไงจ๊ะ
จ้า
อืม
อยู่ก็อยู่ไป
เก็บร้าน
เก็บโต๊ะหมดยังลูกเก็บโต๊ะก่อน
ได้จ้ะ